อย่าหรูหราเกินตัว แต่ข้างในกลวงค่ะสำนึกผิดนะ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังขอโอกาสให้ดิวนะคะ อย่าเอาเป็นเยี่ยง เธอโดนถอดพรีเซนเตอร์เกือบทั้งหมด มันจะกลายเป็นผู้ต้องหาทันทีค่ะ ถ้ากระบวนการมันสู่เรื่องของการออกหมายจับ สวัสดีทุกคนนะคะ จริงใจเล่าค่ะ ตอนนี้พี่บอยฟังดิวอริสราจบไปแล้วนะคะ เธอน่าจะมีการไลฟ์ผ่านโซเชียล TikTok ที่ไต้หวัน เพราะว่าพูดว่าอยู่กับลูกแล้วลูกอยู่ที่ไต้หวันนะคะ แต่ตัวเธอเนี่ยไม่ได้พูดนะว่าเธออยู่ไหน พี่บอยสรุปเอาหนึ่งชั่วโมงกับประมาณ สามสิบห้า นาทีที่ดิวอริสราพูด วันนี้พี่บอยสรุปตรงนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนรอพี่บอยสรุปอยู่ ให้พี่บอยเล่าให้ฟังว่าในหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีดิวอริสราซึ่งขณะนี้เป็นจำเลยในคดีฉ้อโกงเรื่องของการเอาของคนอื่นไปจำนำทั้งหมดพี่บอยจะเล่าวันนี้ในส่วนของดิวอริสราที่พูดในหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีและในส่วนอื่นที่พี่บอยทำการบ้านมาเพิ่มด้วยและในส่วนที่พี่บอยอยากจะเล่าในมุมของพี่บอยเล่าแบบว่า ลึกที่สุดค่ะนี่คือจริงใจเล่าวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe และผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนจริงใจเล่าของพี่บอยนะคะก็คือ พาแคร์เบซี่ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ในเครือของฟาเกอร์ประเทศไทยนะคะวันนี้พี่บอยแนะนำแชมพูครีมนวดตัวสมุนไพรตัวดีที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักค่ะพาแคร์เบซี่แอลติฟอร์แชมพู and conditioner ใช้แล้วลดการหลุดร่วงของเส้นผมช่วยลดผมหงอกก่อนวัยและที่สำคัญก็คือเส้นผมจะแข็งแรงเงางามค่ะนี่คือแชมพูและครีมนวดกลิ่นหอมที่ทำมาจากสมุนไพรนะคะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักได้ลองใช้ดูใช้คู่กันไปเลยนะเธอแชมพูแล้วก็ conditioner ก็คือครีมนวดนั่นเองค่ะซื้อได้ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านบิวตี้ทั่วประเทศและช่องทาง search เข้าไปในออนไลน์นะคะแพคแคร์เบซี่สั่งซื้อได้เลยง่ายไปกว่านั้นก็คือพี่บอยปักตะกร้าไว้แล้วค่ะนี่คือผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ดูแลเส้นผมคนไทยในเครือฟาเกอร์ไทยแลนด์ค่ะมากันที่เรื่องราวของดิวอริสรานี่พี่บอยจดไว้เยอะมากๆนะคะ วันนี้เนี่ยดิวอริสราพูดสี่ก้อนใหญ่ๆที่เป็นประเด็นนะประเด็นแรกก็คือเรื่องของชีวิตที่เกิดขึ้นเธอก็ระบายความรู้สึกในใจเรื่องที่สองเรื่องหนี้สินและเรื่องที่สามก็คือเรื่องครอบครัวหลายคนถามถึงลูกนะหลายคนถามถึงชีวิตครอบครัวดิวอริสราก็พูดด้วยและสุดท้ายอันนี้เป็นสิ่งที่น่าจะเป็นวัตถุประสงค์หลักๆเลยที่ทำให้ดิวอริสราออกมาไลฟ์ผ่านโซเชียลที่ชื่อ TikTok ทำไมไม่ไลฟ์โซเชียลอื่นเพราะว่า TikTok ปักตะกร้าได้นั่นเองค่ะวันนี้เอาง่ายๆก็คือขอโทษพร้อมปักตะกร้าอ่ะมาที่ประเด็นแรกดิวอริสราเนี่ยก็พูดชัดๆเลยว่านี่คือการใช้ชีวิตที่ผิดพลาดของตัวเองยอมรับผิดทั้งหมดแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าเอาเป็นเยี่ยงให้เรื่องทั้งหมดเป็นตัวอย่างอุทาหรณ์สอนใจ ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิต พี่บอยใช้คำว่าอย่าเอาชีวิตดิวอริสราที่หรูหราที่บอยพูดเองนะดิวไม่ได้พูดแต่เราก็ต้องสรุปอะเนาะหรูหราใช้เงินเกินตัวแบรนด์เนมกินอยู่อะไรประมาณนี้มันคือสิ่งที่ดิวใช้คำว่าชีวิตณเวลานี้เนี่ยก็เดินทางมาถึงชีวิตจริงชีวิตจริงคือชีวิตจริงที่ไม่ใช่เรื่องของวัตถุอีกต่อไปรวมไปจนถึงดิวใช้คำว่าภาพพจน์อะเนาะแต่จริงๆก็คือภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ที่ดูดีแต่มันคือเปลือกข้างนอกมันไม่ใช่เนื้อในที่คนเห็นเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ดิวอริสราเล่าเล่าเนี่ยทั้งน้ำตานะเล่าไปก็ชับซับน้ำตาไปเนี่ยก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยดิวใช้คำว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้หนีแต่ใช้คำว่าตั้งหลักขอเวลาเดินออกมาจากตรงนั้นเพื่อตั้งหลักและจะกลับเมืองไทยเพราะเมืองไทยเป็นบ้านของเธอ
ดิวต้องขอโทษทุกๆคนจากใจที่ดิวทำให้รู้สึกผิดหวังในตัวดิวในตรงนี้คือดิวต้องขอโทษ ทุกๆคนจากใจเลยจริงๆดิวต้องขอโทษที่ในการตัดสินใจของดิวในการทำอะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมา มันทำได้ไม่ดีมากพอแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ไม่ได้ถูกต้องหรือใช้ชีวิตแบบที่มันผิดพลาดมาดิวไม่ได้มาเพื่อที่มาแก้ตัวอะไรเลยในสิ่งที่ตัวเองทำดิวแค่รู้สึกว่ามันคือการยอมรับความจริงแล้วก็เผชิญกับความจริงการที่เห็นว่าดิวยังไม่ได้กลับไปดิวไม่ได้วิ่งหนีแต่ถ้าจะคิดว่าดิวเดินออกมาเพื่อตั้งหลักดิวอยากให้ทุกคนคิดแบบนั้นไม่ว่ายังไงก็ตามดิวกลับไทยแน่นอนเพราะว่าประเทศไทยยังไงก็คือ บ้านของดิวไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทุกๆคนที่ที่ดิวเป็นหนี้หรือว่าดิวติดหนี้ใครก็ตามอ่ะทุกๆคนก็จะได้เงินของตัวเองคืนอยู่แล้วแล้วดิวก็จะรับผิดชอบในส่วนนั้นแน่นอนให้โอกาสให้ดิวได้มีเงินไปใช้หนี้และให้โอกาสให้ดิวได้มีเงินมาเคลียร์ต่างๆเพื่อที่ตัวดิวจะได้กลับไปอยู่ที่ไทยแบบที่เป็นดิวคนใหม่ขอใช้โอกาสช่องทางนี้ขอโอกาสจาก ทุกๆคนให้โอกาสเล็กๆน้อยๆกับดิวหน่อยนะคะ
เธอยังพูดด้วยซ้ำว่าชีวิตตอนนี้เนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบก็คือบทบาทความเป็นแม่ลูกอ่อนสองคนและบทบาทการเป็นลูกที่คุณพ่อเพิ่งเสียไปยังไม่ได้มาร่วมพิธีศพซะด้วยซ้ำยังมีคุณแม่อีกท่านหนึ่งที่ต้องดูแลนะครับนี่คือก้อนที่หนึ่งสำนึกผิดนะขอโทษที่ทำให้ผิดหวังและขยี้คำนี้เลยขอโอกาสให้ดิวนะคะ ขอโอกาสเพื่อดิวจะเป็นคนใหม่เพื่อดิวจะเป็นชีวิตใหม่ขอให้ดิวได้มีสิ่งที่เรียกได้ว่ากลับมาทำงานเพื่อจะใช้หนี้ก็จะเข้าสู่เรื่องที่สองก็คือเรื่องการใช้หนี้ดิวเนี่ยก็ชัดเจนว่าจะไม่มีการหนีแน่นอนทยอยนะคะในการที่จะจ่ายหนี้และที่ผ่านมาก็พยายามนะคะในการที่จะเจรจาแล้วก็ใช้หนี้ตามลำดับไปแล้วซึ่งอันนี้มันเป็นประเด็นเหมือนกันว่าดิวไม่ค่อยได้แตะเรื่องของหนี้สักเท่าไหร่ว่าจะดำเนินการอย่างไรเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เป็นคดีความนะคะทีนี้เนี่ยก่อนจะไป เล่าสู่ประเด็นที่สอง สาม สี่ที่มันมากขึ้นเนี่ยพี่บอยขออนุญาตเล่าตรงนี้ก่อนเรื่องคดีความเนี่ยค่ะทุกท่านขาดิวอริสราตอนนี้เนี่ยถูกบริษัทแบรนด์เนมมันนี่นะคะยื่นฟ้องในข้อหาฉ้อโกงปมสร้อยบูการีของเมย์ที่ดิวเนี่ยเอามาฝากขายแล้วเจรจาไม่ลงตัวเรื่องยอดหนี้สินทำให้บริษัทเนี่ยก็ยื่นฟ้องตรงต่อศาลเพราะว่าคุณเมย์ก็ต้องการสร้อยเส้นโปรดเส้นรักของตัวเองคืนก็มีการให้ทนายไปเจรจาเหมือนกันว่าเธอรับซื้อของโจรนะถ้าเกิดสมมุติไม่เอามาคืนก็จะมีความผิดเพราะฉะนั้นบริษัทแบรนด์เนมมันนี่เนี่ยซึ่งขณะนั้นเนี่ยรับเอาสร้อยบูการีมาโดยจ่ายเงินให้ดิวอริสราไปเจ็ดล้านก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางศาลนะคะล่าสุดเนี่ยเมื่อสามวันก่อนก็คือยี่สิบสามมิถุนายนทนายความเนี่ยก็ไปศาลแทนดิวนะยอมรับเลยว่าดิวซึ่งเป็นลูกความของตัวเองเนี่ยค่ะเอาสร้อยไปฝากขายไว้ที่บริษัทแบรนด์เนมมันนี่จริงๆต้องการชดใช้ให้กับบริษัทด้วยการเจรจาและต้องการขอให้บริษัทแบรนด์เนมมันนี่เนี่ยคืนสร้อยให้กับเมวาสนานะทีนี้บริษัทบอกว่าอ้าวเอาเงินฉันไปเจ็ดล้านจะให้ฉันเอาสร้อยคืนได้ยังไงบริษัทก็เลยบอกว่าขอเงินครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหมก็คือ สามจุดห้า ล้านและที่เหลือก็ผ่อนให้ครบเจ็ดล้านซึ่งตอนนี้เนี่ยบริษัทแบรนด์เนมมันนี่เนี่ยรับหลักการไปที่พี่บอยพูดเนี่ยคือตัวแทนของดิวอริสราแบบแบบนั้นก็คือง่ายๆ ขอจ่ายสามล้านห้าและที่เหลือผ่อนจ่ายถ้ายอมรับจากนี้ขอให้เอาสร้อยไปคืน คุณเมย์ซะนะทีนี้บริษัทแบรนด์เนมมันนี่เนี่ยก็ต้องไปรอดูว่ากรรมการบริษัทเจ้าของบริษัทเขาโอเคไหมว่าสิ่งที่ยื่นเสนอว่าจะจ่าย สามจุดห้า เอาสร้อยไปคืนเมย์และที่เหลือจะผ่อนจ่ายเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าทีนี้เนี่ยที่พูดทั้งหมดเนี่ยมันพูดต่อหน้าศาลนะคะศาลท่านก็เลยเลื่อนคดีออกไปให้สองฝ่ายเนี่ยเจรจากันและมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสิบเก้าสิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของทนายความของเมย์วาสนาก็บอกเหมือนกันบอกว่าอยากได้สร้อยคืนสร้อยที่เอาไปก็คือบูการีเนี่ยขอคืนภายในสิบห้ากรกฎาคมหากไม่เป็นไปตามนี้จะใช้กระบวนการทางกฎหมายจัดการซึ่งแน่นอนว่าถ้ากระบวนการทางกฎหมายจัดการ เขาก็ต้องไปฟ้องบริษัทแบรนด์เนมมันนี่ที่ตอนนี้กอดสร้อยบูการีเส้นนี้อยู่ดังนั้นเนี่ยถ้าเจรจาเร็วที่สุดรูปการน่าจะออกมาว่าคุณดิวน้องดิวอริสราเนี่ยต้องเอาเงินสามล้านห้าไปให้บริษัทแบรนด์เนมมันนี่เขาเพื่อจะเอาสร้อยไปคืนคุณเมย์วาสนาเพื่อให้ทุกอย่างมันจบลงไม่งงเนาะก็เป็นความวุ่นวายเรื่องของกฎหมายอยู่นะคะนี่คือคดีความนะทีนี้เนี่ยดิวก็ชัดเจนว่าตัวเองเนี่ยต้องหาเงินมาใช้หนี้แล้วก็ปูทางในการไลฟ์วันนี้นะคะสู่การขายของเท่ากับว่าวันนี้เรียกคนมาประมาณสามสิบนาทีแรกก็คุยเรื่องชีวิตและหลังจากนั้นนาทีที่สี่สิบก็เริ่มนะบรรจงขายของนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ทำให้หุ่นสวยอะไรประมาณอย่างนี้อันนี้พี่บอยไม่ลงรายละเอียดแล้วกันทีนี้เนี่ยประเด็นที่วันนี้เนี่ย ทำให้ดิวเซอร์ไพรส์ก็คือการคอมเมนต์ของบรรดาคนที่เข้ามาดู คนเข้ามาดูยอดรวมตอนที่ดิวโบกมือลา TikTok เนี่ยประมาณ หกแสนนะเข้าเข้าออกออกเนี่ยสูงสุดเนี่ยเกือบเกือบ สี่หมื่น แล้วก็กลางๆอยู่ที่ สองหมื่น กว่าตลอดนะคะดิวเนี่ยจะพูดประโยคเดิมๆก็คือขอโอกาสนะที่จะลุกกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งมีหลายห้วงมากที่ดิวพูดถึงตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจคนอื่นที่กำลังล้มเนาะเธอก็แหมตัวเองก็ยัง ขาไม่แข็งอยู่ในช่วงแบบว่าลุ่มๆดอนๆเธอก็ยังมีน้ำใจในการที่จะแชร์ ความรู้สึกในการต่อสู้ให้กับคนอื่นซึ่งอันนี้พี่บอยก็ก็ฟังดูแล้วก็เออ ดิวให้กำลังใจตัวเองเยอะๆก่อนลูกอย่าเพิ่งให้กำลังใจคนอื่นนะคะ ทีนี้เนี่ยดิวก็พูดว่าขอให้อ่านเนี่ยประโยคที่เขาพูดที่ฉันจดไว้ให้กำลังใจคนท้อทุกคนนะคะให้รู้ว่าทุกครั้งที่เราล้มเรามีสิทธิ์ที่จะให้โอกาสตัวเองกลับมาลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะดิวก็ใช้คำหนึ่งที่ที่พี่บอยก็ชื่นชมนะเธอบอกว่าเธอกล้าสู้กับปัญหาที่เผชิญเธอโดนถอดพรีเซนเตอร์เกือบทั้งหมดแล้วก็ตื้นตันในคอมเมนต์วันนี้อันนี้พี่บอยพยายามจะอ่านที่จดเอาไว้ที่เป็นคำพูดไฮไลท์เนาะส่วนเรื่องลูกเธอบอกว่าอยู่ไต้หวันด้วยกันเธอเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่มีแสงไฟส่องน้องมีสปอตไลท์ดังนั้นเนี่ยขอทำตัวให้ดีก่อนก่อนที่จะเอาครอบครัวมาออกสื่อเพราะว่าที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยทำตัวไม่ดีส่วนเธอเนี่ยยังไม่มีกำหนดจะกลับไทยแต่กลับแน่ๆเพราะอย่างที่บอกว่ามีงานศพคุณพ่อรออยู่ส่วนลูกทั้งสองคนก็ไม่มีกำหนดเหมือนกันก็ยังต้องอยู่ที่ไต้หวันจากนั้นก็ไลฟ์ขายของนะเธอเนี่ยคือประเด็นที่มันเกิดขึ้นในวันนี้สิ่งหนึ่งที่พี่บอยอยากจะพูดก็คือจริงๆตอนเริ่มครึ่งชั่วโมงแรกพี่บอยรู้สึกเออดิวมาด้วยความสำนึกประโยคบางประโยคพูดด้วยความรู้สึกที่แม้อยู่ข้างในเนาะว่าเออมันทำผิดพลาดชีวิตมันหลงไปอยู่กับเปลือกหลายคนบอกอยากมีอาชีพดิวอริสราเธอมีช่วงหนึ่งมีประโยคแบบนี้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิววันนี้ชัดเจนว่าจะขอทำตัวจะขอเดินหน้าเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ทุกคนดูดิวเป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาอย่างอ่าแล้วก็มั่นใจว่านี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตว่าตอนนี้ต้อง down to earth อันนี้พี่บอลพูดเองนะ down to earth ต้องกลับไปใช้ชีวิตที่มันอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งอันนี้พี่บอลก็ชื่นชมนะคะว่าจะไม่วิ่งหนีปัญหาทีนี้เนี่ยอันนึงที่อยากจะพูดก็คือดิวอริสราเนี่ยก็ใช้คำว่าไม่ได้ตั้งใจมาเป็นแม่ค้าขายของหรอกแต่ก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นอาชีพที่น่าจะทำให้เธอมีเงินมีทองดูจากบริบทการคอมเมนต์คนติดตามนะคะเธอยังไลฟ์ขายของไม่เป็นเลยแต่ก็ปักตะกร้าได้แล้วเนี่ยนะคะก็บอกว่าจะขายผลิตภัณฑ์นี้แหละเพื่อที่จะเอาเงินมาใช้หนี้แล้วก็ตอนท้ายยินดีรับจ้างรีวิวติดต่อมาในเบอร์ใน inbox ของโซเชียลได้เลยนี่เธอพูดแล้วก็อีกประโยคนึงที่ดิวอริสราพูดวันนี้พร้อมแก้ไขไม่ขอแก้ตัวเอออันนี้พูดนะคะแล้วก็ขอทำทุกอย่างเพื่อจะใช้หนี้อันนั้นคือ fact เนาะที่พูดไปทั้งหมดคือ fact mood and tone เนี่ย พี่บอยก็รู้สึกว่า ถ้าไม่ ไม่ปักตะกร้าตอนกลางเนี่ยแล้ววันนี้เนี่ย ขอโทษ คมๆตอนครึ่งชั่วโมงแรกแล้วจบ แล้วค่อยมาขายของเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่ smooth กว่านี้พี่บอยไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะแต่ในความรู้สึกของพี่บอยก็คือพอดิวอริสรามาตอนต้นครั้งแรกในรอบสามเดือน คะแนนมันมาเธอกราฟมันพุ่ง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 
ทำไมถึง ทำไมถึงไซรัสแบบ ไม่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 ได้มี
พอเริ่มขายของทุกคนอ้าว
ไม่มี
หลอกฉันมาซื้อของหรือเปล่า
เพราะว่าดิวดิวรู้สึกว่า
แต่หลายคนก็อาจจะบอกว่าไม่เป็นไร
ขนาดตัวดิวดิวยัง
พร้อมสนับสนุนดิวนะคะเพราะดิวก็พูดชัดเจนว่าช่วยซื้อกันคนละกล่องนะคะ
ดิวยังไม่สามารถ ดิวยังไม่สามารถ
ผลิตภัณฑ์นี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่ารักกับดิว
ทำตัวเองให้ดิวถึงเป็นแบบอย่างได้ดีได้เลย
ก็พูดง่ายๆว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เซ็นสัญญาก่อนจะเกิดเรื่อง
ดังนั้นพี่ก็เลยรู้สึกว่า งั้น
และช่วงเกิดเรื่องถูกถอนสัญญาไปหมด
ในจุดจุดนี้ที่ดิวอยู่
แต่ก็มีผลิตภัณฑ์ไม่กี่ตัวที่ยังอยู่
ถ้าตราบใดที่ดิวยังแก้ปัญหา
หนึ่งในนั้นคือตัวนี้ที่เธอเอามาขายนี่แหละก็เป็นเรื่องราวของดิวอริสราเราต้องรอดูนะคะแน่นอนว่าฝั่งคุณเมย์เจ้าของสร้อยสิบห้ากรกฎาคมคือเส้นตาย
ไม่ได้
ในขณะที่ศาลบอกว่าเจอกันอีกทีที่ศาลสิบเก้าสิงหาก็พูดง่ายๆว่าจากนี้เนี่ยมันก็เป็นนาฬิกานับถอยหลังเขาดาวสำหรับดิวอริสราว่าจะเอายังไงเพราะว่าเมย์วาสนาถ้าใช้กฎหมายไปบอกว่าบริษัทแบรนด์เนมมันนี่เอาของของเขาไปโดยผิดกฎหมายมีหลักฐานปั้งก็เท่ากับว่ารับซื้อของโจรเพราะฉะนั้นกระบวนการคนที่รับซื้อของโจร มันมีตัวอย่างมีฎีกามีคำสั่งตัดสินเป็นตัวอย่างอยู่แล้วว่าการรับซื้อของโจรมันโดนโทษอะไรอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าบริษัทแบรนด์เนมมันนี่ก็จะถูกบีบทั้งฝั่งของเมย์วาสนาแล้วก็จะถูกบีบจากฝั่งดิวอริสราด้วยนะคะเดียวกันตอนนี้เขาก็ฟ้องดิวอริสราอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เป็นลูกโซ่ที่กระทบกระทบกระทบไปเรื่อยๆพูดง่ายๆว่าหมากหนึ่งเดินอีกหมากหนึ่งก็จะต้องถูกบีบดังนั้นมันกลายเป็นประเด็นที่เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเคลียร์จบไหมเพราะเงินไม่ใช่น้อยๆเธอเงินเจ็ดล้านนะเธอส่วน mood and tone ที่สำคัญก็คือวันนี้เนี่ยเธอช่วงท้ายเธอก็พูดหลายๆคนที่ให้กำลังใจเธอนะคะรวมไปจนถึงอดีตผู้จัดการของเธอนะหวานเจี๊ยบซึ่งก็เป็นคนดูแลชมพู่อารยาเขาพูดถึงหลายๆคนในวงการซึ่งแน่นอนว่ามันก็แปลว่าข้างหน้าเขาอาจจะไม่ได้พูดจาออกสื่อในโซเชียลแต่ข้างหลังเขาก็ดูแลกันอยู่นะคะให้กำลังใจกันอยู่อีกอันหนึ่งที่พี่บอยว่ามันก็เป็นจุดที่มันชัดเจนว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ไลฟ์วันนี้ของดิวอริสราเป็นการไลฟ์ที่น่าจะเสริมเติมนะเพิ่มความมั่นใจให้กับดิวอริสราคือดิวอริสราพูดว่าวันที่เธอมาไลฟ์วันนี้เธอนอนไม่หลับเธอกังวล
ดิวไม่กล้าพูด ว่าครั้งนี้ดิวจะขอโอกาสเป็นครั้งสุดท้าย
และก่อนหน้านี้ตอนเกิดเรื่องเธอใช้ชีวิตอยู่ในไต้หวันนะนะเดินไปไหนมาไหนเจอคนไทยเธอใช้คำว่า
เพราะอย่างจากสิ่งที่คนเห็นดิวก็จะเห็นว่า ดิวล้ม
ไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตเลย
เป็นสิบรอบเลย
แต่พี่บอยว่าวันนี้มันจะเป็นการปลดล็อก
แล้วดิวก็ลุกขึ้นมาแต่รอบเนี้ย
มันจะเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณว่าบัวลงไป
รอบที่ดิวน่าจะแบบ ล้มหัวฟาดแบบเข้าไอ
คือมันเป็นวันแรกที่ทำแล้วพอทำมา
ซี ยูไปเลย
mood and tone เนาะ
แล้วก็ แทบจะไม่อยากลุกขึ้น
ในคอมเมนต์ คนให้สติกเกอร์ตลอดเวลาและสติกเกอร์ที่ให้เนี่ยไม่ได้ให้ตัวถูกๆนะคะให้ตัวแพงๆหลายต่อหลายตัวมันก็ชัดเจนว่าวันนี้ดิวอริสราได้กำลังใจล้นๆจากการไลฟ์ ในขณะเดียวกันเธอก็บอกเลยว่าในไลฟ์นะเดี๋ยวจะไปเรียนรู้จะฝึกฝนการขายของออนไลน์ให้มากขึ้นเออโทรหาเชนธนาเชนธนาไลฟ์เก่งเชนธนาไลฟ์ขายของได้เดือนหนึ่งเป็นล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยดิวก็อาจจะต้องนะคะฝึกฝนนิดนึงแล้วก็ขายของนั่นแหละแต่ขายของแบบที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพเนาะไม่ได้อยู่เมืองไทยอยู่ไต้หวันมันจะขายยังไงก็ก็ว่ากันไปนี่คือภาพรวมทั้งหมดของดิวอริสราเธอเพราะฉะนั้นวันนี้พี่บอยสรุปจากชั่วโมงสามสิบห้านาทีเป็นประมาณเนี่ยเกือบเกือบยี่สิบนาทีก็คงจะเห็นนะว่ามันเป็นอะไรอย่างไรนี่คือชัดที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นข้างหน้าดิวอริสราต้องหาเงินใช้หนี้ข้างหลังเธอต้องเจรจานะคะในการเคลียร์คดีด้วยไม่งั้นนะคะก็จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมจากการเป็น จำเลยที่ถูกโจทก์ที่ชื่อเมย์แล้วก็คนเขาฟ้อง มันจะกลายเป็นผู้ต้องหาทันทีค่ะถ้ากระบวนการมันสู่เรื่องของการออกหมายจับหรือหนีศาลอะไรประมาณอย่างนี้นี่คือเรื่องราวของจริงใจเล่าวันนี้นะคะช่วงท้ายขอบคุณสักนิดหนึ่งสปอนเซอร์ของพี่บอยพาแคเบซี่ Anti Fall Shampoo and Conditioner หรือว่าเรียกง่ายๆว่าแชมพูครีมนวดอัญชันนะคะมีสองขวดขวดหนึ่งเป็นแชมพูขวดหนึ่งเป็นครีมนวดค่ะจะช่วยเรื่องของการลดการร่วงของเส้นผมนะคะทำให้เส้นผมเนี่ยไม่ขาดง่ายและผมจะดำหนาเงางามดูแลปุ๊บก็จะทำให้ไม่งอกอันนี้คือแนะนำเลยนะคะเอาพูดง่ายๆว่าเป็นแชมพูแนวสมุนไพรอ่ะเธอเขาเอาสมุนไพรแปดชนิดอัดแน่นอยู่ในขวดนะคะเป็นครีมนวดเป็นแชมพูค่ะทุกคนหาซื้อได้ง่ายๆนะคะในห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านบิวตี้ทั่วประเทศหรือ search เข้าไปพาแคเบซี่หรือซื้อที่ปักตะกร้าปักให้แล้วเธอลองซื้อดูนะคะใครอยากจะเปลี่ยนแชมพูให้มันเข้ากับตัวเองที่ตอนนี้ป่วยอาการเส้นผมร่วงอะไรก็แล้วแต่สามารถได้เลยหลายคนอาจจะกลัวเคมีแนะนำตัวนี้ด้วยนะคะพาแคเบซี่ Anti Fall Shampoo and Conditioner ค่ะอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่พี่บอยแนะนำมาเลยก็คือขนมปังกรอบตาโฮมี่โฮมี่อร่อยใครๆก็รู้นะคะเป็นขนมปังกรอบที่คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีให้เราได้ทานกันในหนึ่งห่อเนี่ยแกะออกมาจะหอมเลยนะคะกรอบแล้วทานง่ายมากนะคะมีหลายรสชาติเลยไม่ว่าจะเป็นรสมะพร้าวงางาดำสาหร่ายกลิ่นไก่กลิ่นชีสโกโก้โฮวีสแล้วก็รสคาราเมลป๊อปคอร์นค่ะสแกน คิว อาร์ สั่งซื้อได้เลยส่งถึงบ้านนะคะราคาแล้วแต่โปรโมชั่นในแต่ละช่วงคุณลองสแกนก่อนไม่แพงซื้อติดบ้านไว้น้องๆเด็กๆชอบพี่บอยซื้อติดรถไว้แน่นอนว่าเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องรถติดเวลาหิวนะคะหิวปุ๊บหยิบขึ้นมาทานได้เลยเพราะกรุงเทพบางทีเราก็รถติดหนักมากนะคะนี่คือจริงใจเล่าวันนี้ค่ะเดี๋ยวตามกันต่อเนาะนี่คือการเปิดหน้าครั้งแรกในรอบสามเดือนของดิวอริสราจากนี้ไปก็คงมีโมเมนตัมมากมายที่จะเกิดขึ้นนะคะเป็นบทเรียนชีวิตที่ดิวบอกว่าเอาบทเรียนชีวิตของหนูเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนนะคะอย่าหรูหราเกินตัว อย่าสร้างโลกให้คนเห็นว่าเราเลิศ แต่ข้างในกลวงค่ะอันนี้คือสิ่งที่สรุปง่ายๆสำคัญสุดๆนะคะวันนี้ประเด็นที่ดิวอริสรามาเจอในไลฟ์ก็คือขอโทษและขายของ นี่คือจริงใจเล่าในวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ตั้งใจฟังสวัสดีค่ะ